พี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อยู่กับเราช่องพังน้ำหวานค่ะ วันนี้นะคะก็หลังจากที่หายนานนะคะไปหลายวันนะคะ วันนี้สาวน้อยน้ำหวานนะคะ ก็ได้มาอยู่บ้านของตัวเองนะคะ วันนี้ สวัสดีแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อยู่กับสาวสวยนะคะ น้องน้ำหวานค่ะ วันนี้พี่ทีมนะคะ ก็มาช่วยควันไหลนะคะ ปรับดินนะคะ ไม่ได้ปรับหลายวันนะคะ เพราะว่าธุระยุ่งมากเลยนะคะ ยุ่งมากจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งเสร็จงานนะคะ งานศพของคุณย่านะคะ เพิ่งเสร็จไปเมื่อวานนะคะ ยุ่งมากเป็นอาทิตย์กว่าเลยค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ไม่มีเวลามาดูลูกสาวเลยนะคะ ได้น้องเอ็กซ์นะคะ มาช่วยดูแลนะคะ สวัสดีจ้าน้ำหวาน สวัสดีค่ะพี่ อ่ะคนหล่อยเอากล้วยมาให้ลูกกินเลย วันนี้จะมีกล้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ให้ลูกกินหลายวันเลยนะคะ กล้วยหวานๆนะคะ วันนี้ สงสัยน้องน้ำหวานหิวกล้วยนะคะ ไม่ได้กินหลายวันเลย สวัสดีค่ะ พี่ราชาวดี อ่ะน้ำหวานสวัสดีแม่แม่พี่ เอฟ ซี เลยลูก หนูเขาคิดถึงหนูเยอะแยะเลย อ่าแม่แม่คิดถึงหนูเลย ไม่เจอกันหลายวันเลย สัญญาณชัดเจนไหมคะ ตอนนี้น้องน้ำหวานอยู่ที่บ้านของน้องน้ำหวานแล้วนะคะ น้องน้ำหวานท้องใหญ่มากเลยนะคะ
หาลักหาลักมันเป็นคนจะต้อง
คิดถึงหนูไหม
คนหาลักหาลักมันเป็นต้อง
พ่อกับแม่ก็คิดถึงเหมือนกันนะคะ ยุ่งกับเรื่องงานมากเลยนะคะ กล้วยก็ว่าจะเอามาทำขายอาหารออนไลน์วันนั้นนะคะ ก็วันนี้เลยเอามาให้น้องกินเลยนะคะ สุกพอดีเลยนะคะเรา
สวัสดีครับผม
อ่าวันนี้
สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านครับหลังจากห่างหายไปนานครับผม
อ่า วันนี้มาในรูปแบบไหนครับคนอร่อย
ครับผมเสียงครับ
<laughs> นี่ค่ะ อ่า กล้วยนะคะ ก็น้องน้ำหวานไม่ได้กินหลายวันเลยนะคะ ชัดคิดถึงจ้า ขอบคุณค่ะ พี่ราชาดี ลูกสาวแม่แม่พี่ เอฟ ซี นะคะจำม่ำมากเลยนะคะ ท้องลงเยอะแล้วนะคะ ท้องโตมากแล้วนะคะ หลังจากติดภารกิจหลายวันเลยนะคะ
เออเด็กจัดมันไม่รู้
คนหล่อยมีกี่ตะกร้าคะ
สองครับ
อ่าเอามาให้ลูกเลยให้ลูกทักทายพี่ เอฟ ซี ด้วย ไม่ได้เข้ากล้องหลายวันเลยน้องน้ำหวาน พี่ เอฟ ซี นะคะก็ทักมานะคะว่าอุ๊ย โดนปิดช่องหรือเปล่าทำไมไม่ ไม่ไม่เห็นลงคลิปเลยคนหล่อยเมื่อวาน
พอดีเรา งานงานเนาะ
อืม
พอดีคุณย่าครับผมได้เสียชีวิตครับอย่างกระทันหันครับผม
ค่ะ
ก็เลย ช่วยงานครับผมก็เลย ไม่ค่อยมีเวลาครับผม
อืม
ครับ
ยุ่งมากเลยเนาะ
ครับ
เพราะว่างานก็ตั้งห้าวันนะคะเพราะว่าเราทำบุญด้วยเนาะคนหล่อย ไม่ยุ่งนะคะ คนหล่อยก็เป็นหลวงพี่นะคะวันนี้
ครับ ก็บวชครับผมบวชหน้าไฟให้คุณย่าครับ
ค่ะ ไม่ได้กินของหวานหลายวันเลยนะคะลูกสาว ค่ะ สาวร่างใหญ่นะคะ วันนี้พี่ๆน้องๆนะคะก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ทำงานก่อนนะคะหนูเอากำลังใจมาส่งค่ะขอบคุณมากๆค่ะ กำลังใจของแม่ๆ พี เอฟ ซี สำคัญที่สุดเลยนะคะ วันนี้น้องน้ำหวานก็อยู่เชือกเดียวนะคะ อ่าทางแม่โบวี่นะคะก็ไป ทำงานแล้วเนาะ ไปออกทัวร์แล้วนะคะเนื่องด้วยว่าต่างเราก็ต่างมีภาระใช้จ่ายกันนะคะ ตอนนี้น้องน้ำหวานอยู่เชือกเดียวนะคะ เลยควันหลอยก็จะเอาน้องน้ำหวานมาอยู่ที่บ้านบ้างนะคะแล้วก็เอาไปอยู่ที่เอ่อที่ไหนคะเขาเรียกอะไร
ข้างนอกบ้างครับผมเปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ
ค่ะแต่ส่วนมากก็จะอยู่ที่โรงช้างแล้วเนาะ
ถ้าอยู่โรงช้างประจำจะเป็นโรคเครียดครับ ต้องเดินเล่นบ้างครับผมไปข้างนอก
อ่า ไม่พูดถึงว่าต่อไปก็มานอนที่โรงช้างจะบ่อยขึ้นเนาะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าหน้าหน้าแล้งก็ไม่มีที่ผูกก็ อยู่ที่โรงช้างครับผม
ค่ะ
อากาศเย็นๆหนาวๆเราก็จะไปอยู่ที่ทุ่งนาครับ
ค่ะ กินแบบสบายใจนะคะเพราะว่าไม่ได้กินหลายวันนะคะไม่ได้กินกล้วยหลายวันเลยค่ะพี่พี่ เอฟ ซี เหมือนหิวมากเลยนะคะ อืม มีอีกตะกร้าหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีสองตะกร้าใหญ่นะคะไว้ให้นางนะคะ นี่ กินแบบน่าสงสารมากเลย
นี่
สวัสดีจ้าพังน้ำหวานสวัสดีค่ะ
รักมันถึงจาก ถึงจากพื้น
วันนี้น้องน้ำหวานมารายงานตัวแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี นะคะ
มันต่อกันได้เอาอีกหลายเลย
หลังจากไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะคะ เนื่องด้วยว่าพ่อควานแม่ควานนะคะติดธุระนะคะติดงานนะคะ
ต่อฟังหลักไหมอยากสามารถถอดกัน
ติดงานหลายวันเลยนะคะ ก็วันนี้ได้มา รายงานตัวแม่แม่พี่ เอฟ ซี นะคะ เผื่อแม่แม่พี่ เอฟ ซี นะคะ คิดถึงนะคะ ตอนนี้เราก็ได้กินของหวานๆตอนเช้าๆนะคะ กินแบบสบายใจเลยค่ะ
หมอหมออยู่นะ
สวัสดีค่ะพี่บุญนิสา สวัสดีน้องน้ำหวาน ควานลอยและทีมงานจ้า สวัสดีค่ะ เพราะหลังจากเอาดินมาไว้วันนั้นนะคะ ก็ไม่ได้ทำ ทำไปครึ่งนึงนะคะ ก็คุณย่าก็ป่วยกระทันหันนะคะ ก็เลยไม่ได้มีเวลามาทำเลยตั้งแต่วันนั้นนะคะ วันนี้นางอารมณ์แบบ แบบเฉยๆนิดหน่อยนะคะ พี่พี เอฟ ซี สงสัยกินอยู่นะคะ กำลังเคลิ้มนะคะ กำลังเคลิ้มกับการกินนะคะ ตอนนี้ กำลังฟินเลยนะคะ กินมาของหวานๆนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ไม่ได้กินหลายวันนะคะ น้องน้ำหวานตัวใหญ่มากแล้วนะคะ ตอนนี้แปลกหูแปลกตามากๆเลยนะคะ ท้องใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะคะ ควรลอยไปเอามาอีกตะกร้าให้ลูกเลยไป ให้ขอสวัสดีก่อนเด้อควรลอย ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ควรลอยก็เอาดินลง ลงช้างนะคะ ปรับสถานที่นะคะ ให้ลูกสาวหลานะคะ ให้เขาสวัสดีก่อน ขอขอขอกับพ่อเอาตะกร้ามาคืนหนู เอาตะกร้ามาคืนก่อน เอาตะกร้ามาให้พ่อ อืม พี่ เอฟ ซี บางท่านก็ทำงานเนาะ วันนี้วันอะไรเนาะ วันนี้วันเสาร์บ่ วันนี้น่าจะวันเสาร์ พี่พี่ เอฟ ซี บางท่านก็ยังคงทำงานอยู่ บางท่านก็หยุด พักผ่อนนะคะ เสาร์อาทิตย์ ขออร่อย ให้เขากินเลยบ่ นี่คือกล้วยที่เหลือนะคะ ว่าจะทำ ขายออนไลน์แล้วทีนี้ไม่ได้ทำนะคะ ติดธุระเลยได้เอามาให้น้องกินเลยนะคะ หลายวันแล้วนะคะ หลายวันแล้วนะคะที่พ่อกับแม่นะคะ ไม่ได้ ให้กินของหวานๆนะคะ คนหลายก็เอาให้นะคะ สวัสดีแม่แม่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ เราจะทำการขายออนไลน์อีกทีวันไหนคะคนหล่อย
ยังไม่รู้ครับผม
ยังไม่รู้เนาะยังทำแบบยังส่งของทางวัดยังไม่เสร็จเนาะ เสร็จธุระยังไม่เสร็จทางการนะคะ เดี๋ยวแจ้งแม่แม่พี่ เอฟ ซี อีกรอบนะคะ กินแบบสบายใจเลยค่ะ ดูขี้ตา ดูค่ะ การเขาก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ อารมณ์เปลี่ยนแล้วนะคะ ท้องเขาใหญ่ขึ้นนะคะ แม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ลักษณะเปลี่ยนนะคะ น้องน้ำหวาน ท้องลงมาข้างล่างแล้วนะคะ
เออ นั่นละเดี๋ยว
เห็นแล้วบอก
นี่คนทำเนี่ยคนนี้จงมันคนนี้ก็จงไปเลย
เอาไปให้น้องน้ำหวานนอนพ่นพ่นพ่นอ่ะ
เดี๋ยวก็ทำไปไม่
เราก็จะเหลือไว้ให้น้องน้ำหวานเล่นด้วยนะคะ แม่แม่พี่ เอฟ ซี เพราะว่าตอนนี้น้องน้ำหวานนะคะ ท้องโตขึ้นนะคะ การนอนก็จะลำบากนะคะ ถ้าพื้นที่ต่ำนะคะ เวลาลุกขึ้นนะคะ ก็จะลำบาก คนหล่อยก็เลยเอาดินมาใส่ให้มันแบบสูงนะคะ แล้วก็จะให้เขาได้ไว้พิงนะคะ อืม ไว้พิงได้ง่ายนะคะ
เห็นเลยดิ
จะได้นอนสะดวกนะคะ คนหล่อยก็เอาดินลงสองกองใหญ่นะคะ
แน่นอน
ปรับ ฮะ อืม เพื่อจะทำให้เขาได้นอนแบบสะดวกสบายนะคะ จะได้ไม่แข็งนะคะ อย่าให้เขานอนนิ่มๆกับ เอ่อ นอนกับดินนะคะ
มีจะไปครับ มีคน
เราทำไปให้มันหนาๆเข้าไว้นะคะ เราจะปรับให้มันหนาๆ แล้วเราก็จะเหลือตรงนี้ไว้นะคะ ไว้ให้นางเล่นนะคะ
มีคนฟังสักกัน มีคนจะยัง
บางทีน้องน้ำหวานนะคะ ก็ยังเป็นเด็กของของพ่อกับแม่ตลอดนะคะ ยังไม่โตสำหรับคนหล่อยนะคะ น้องน้ำหวาน ยังเป็นเด็กในสายตาพ่อกับแม่เสมอนะคะ อันไหนที่สะดวกสบายสำหรับเขานะคะ คนหล่อยก็ อันไหนที่พอหาได้แล้วก็อยากช่วยน้อง อ่า น้องน้ำหวานให้แบบอยู่สบายนะคะ เพราะตอนนี้ท้องเขาโตขึ้นเยอะ แล้วเขาลุก ลุกขึ้นลำบากแล้วนะคะ เหมือนคนเราท้องนะคะ ลุกขึ้นเวลาจะนอนก็ลุกขึ้นลำบากนะคะ
หรือว่าอยู่หน้านอนเลยผ่าคอเที่ยว เอาลุกไง
ปรับคนหลอยคะคุณจะปรับ ปรับปรับสำนีแมนบอ
สามีนะครับ ครับ
คนหลอยจะปรับแค่นี้นะคะ คือจะปรับแค่นี้ เพราะว่าเอาไว้ให้น้องน้ำหวานนอนง่ายเนาะ
ครับผมนอนตรงนี้
จะได้นอนสะดวกสบายนะคะ เพราะมันจะนิ่มนะคะ ก็เหมือนก็เหมือนเอ่อก็เหมือนที่นอนนะคะ ก็เหมือนที่นอนเรานะคะ แบบทำหนาๆนะคะ มันก็จะนิ่มกับการที่เขาได้ลุกขึ้น ได้ลุกนั่งหรือลุกยืนนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ ก็จะสะดวกสบายกับเขา เพราะว่าปกตินะคะ มันมัน เอ่อที่ตอนที่เรายังไม่เอ่อเอาดินใส่นะคะ มันจะแข็งแบบนี้นะคะพี่พี่ เอฟ ซี มันจะต่ำ มันต่ำแล้วทำคนลอยกลัวน้อง น้องน้ำหวานนะคะ ลุกขึ้นยากนะคะ ถ้าพื้นที่มันต่ำมากนะคะ เพราะท้องนางโต ท้องนางโตขึ้นเยอะนะคะ ท้องน้องน้ำหวานนะคะ จะขึ้นเอ่อจะลงท้ายนะคะ จะลงบั้นท้ายนะคะ จะลงมาข้างล่างนะคะ ข้างบนเขาก็จะมีโครงนะคะ แต่ข้างล่างเนี่ยถ้า พี เอฟ ซี มาเห็นตัว ตัวจริงๆนะคะ เขาก็จะท้องโตมากนะคะ เลยคนหลายเลยได้เอาดินมาให้เขา เขาจะได้อยู่นอนสบายนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องน้ำหวานด้วยนะคะ ฝากพี่พี่ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ควานหลอยและทีมงานด้วยนะคะ ฝากพี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพังน้ำหวานด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะมาลงคลิปให้แม่แม่พี่ เอฟ ซี ดูเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ